SCG Paper เราสร้างกระดาษจากแรงบันดาลใจให้ตอบสนองความเป็นตัวตนของคุณทุกรูปแบบการดำเนินชีวิต Green Read กระดาษถนอมสายตาจาก SCG Paper ลดแสงสะท้อนกลับสู่ตาทำให้อ่านได้นานไม่เมื่อยล้าสายตา อ่านได้เพลิน อ่านได้นานขึ้นกว่าที่เคย เพื่อนักอ่านตัวยงเช่นคุณ SCG Paper Inspiration on Paper จับแรงบันดาลใจใส่กระดาษ
โดม Channel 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 ปีที่ 7 เด็ดสตรี
จากซีซั่น1สู่ซีซั่น2 <laughs>
ปุง ปุง
แช
สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกๆทุกคน วันนี้พวกเราจะมาถ่ายรายการปุ้ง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  รายการสับสับซ่า
ที่จะมาอ้าอ้าอ้าปากคุณ สำหรับวันนี้
พวกเรามาในทีมฮิปฮอป
You know what
คุณรู้ไหมว่าอะไร
Today hey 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 hey
วันนี้เฮ้เฮ้เฮ้
Have men health
อ๋อพวกเรามีหนุ่ม Men Health
Celebrity so handsome yo
เขาเป็นเซเลบที่หล่อมากเท่มาก
Let's go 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 go
ไปดูเขาเลยดีกว่ากับช่วงต่อไปนะครับ
กับช่วง
The Room
ทำยังไงดีวะ คุณหมอบอกว่า
Yeah
Yo
Hey girl
Hey yo
You open the door.
Open the door.
นั่งตรงไหนได้บ้างคะ
ตรงนี้เลยครับ
เราขอที่ให้เรานั่ง
เหนื่อยหยุดบ้างก็ดี โอเคนะ หยุดนะ
1 2 3
Hey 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 check it out y'all พบกับสามสาวเสมอสุดซาปั้นบัวบุและบู ที่วันนี้มาในธีม Hip Hop แขกรับเชิญจะเป็นใครและจะมันแค่ไหน ต้องติดตามซะแล้วล่ะครับ
Hello world everybody จะพบกับรายการปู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 แชท
กับช่วง
M The Room Yeah Hey
Hey my God
สวัสดีตอนเช้า
พี่ลองบีบสิ
อุ้ยอุ้ย
พอแล้ว มาวันนี้พวกเรา The Room จะพาไปล้วงแค่แก่กัน กับเซเลบคนดัง เขาเป็นใครเขาเป็นใครคะ
สวัสดีค่ะ ให้พี่แนะนำตัวนิดนึงว่าพี่เป็นใครอะไร
ยังไง
ย
โยอยู่
โอเคครับ ชื่อเคนนะครับ อยู่วิศวะครับผมปี 4ครับผม
และที่เห็น นะคะหนุ่มหล่อหน้าตาดีอย่างเงี้ยนะแสดงว่าต้องมีตำแหน่งพ่วงมาแน่ๆ อยากทราบว่าแบบมีตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็ที่ผ่านมาก็ประกวด Main Health Guy Challenge ครับปี 2012 ครับ
แล้วยังมีอีกปะคะ
ก็มีถ่ายนิตยสารนะครับผมเปรียวครับผมเวอร์ชันณเดชน์
เวอร์ชันณเดชน์ด้วย
เวอร์
เรามี reference เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ
ทีมงานระวังค่ะ
นี่ซูมเข้ามาใกล้ๆมาเบิ่งกันตรงนี้เลยนะคะ
บึ่งตรงนี้นะคะ
นี่
คนไหนคะ
เออให้ทาย
คนไหนคะคนไหน
นี่ครับ
นี่ เฮ้ยแต่ตัวจริง
อยู่ตรงกลางซะด้วย
และนอกจากนี้เขาเนี่ยยังเป็น1ใน 48 หนุ่มที่ได้ถ่ายลงในนิตยสารยุงทองค่ะ
ทีมงานคะขอนกยูงทองค่ะ มาได้ไงอ่ะโอ้โหหนังสือแบบมีอิทธิฤทธิ์มาก
ไม่ใช่พระเครื่องนะคะ
นี่นะครับหน้าตาแบบนี้แต่เป็นหน้า
อ๋อคือหน้าพี่เป็นแบบเล็บ
ไม่ใช่ หน้าพี่เป็นแบบนี้
ไม่ใช่
โอเคนิตยสารยุงทองครับฝากด้วยนะครับเดือนหน้ากุมภาพันธ์
ใช่แล้วจะวางแผนเดือนกุมภาพันธ์นะคะ
ที่
คณะวารสารศาสตร์
และสื่อสารมวลชนอย่าลืมไปซื้อกันนะคะ
และผลงานพี่เขานะคะก็ยังไม่หมดเพียงเท่าเมื่อกี้
อย่า
พี่เขายังเป็น
เป็นอะไรคะ
เป็นนักแสดงละครเวที
เรื่องอะไรยังไง
ของคณะศิลปกรรมนะครับ เป็นทีสิทธิ์จบของเพื่อนๆนี่แหละก็ชวนกันไปเล่น ใช่ เรื่อง Lion King ครับ วันที่ 25 ครับกุมภาพันธ์
ใครสนใจก็ไปจับจองบัตรได้เลย
เพราะฉะนั้น
เดี๋ยว
อีกครั้งนะคะภายในเดือนกุมภาพันธ์นอกจากจะเป็นเดือนแห่งความรักแล้วมองด้วยมองด้วยคือยังจะมีนิตยสารยุงทอง แล้วก็มีผลงานทางด้านละครเวที
ทีย่าละครเวที
ของพี่เขาด้วย
มาวันเนี้ยเราอยากรู้ want to know อยู่กับใคร มี roommate ไหม บอกเราหน่อยเอา I want to know
ฟังเรื่องไหม
คืออยากรู้ว่าพี่เคนเนี่ยอยู่ห้องเนี้ย มี roommate ไหมหรืออยู่คนเดียวอะไรจริงอ่ะ
ก็ไม่มีครับอยู่คนเดียวครับ
เฮ้ย เตียงมีสองเตียง ถ้าเกิดมาสมัครเป็น roommate ไม่เหงาเหรอคะอยู่คนเดียว ห้องออกจะกว้างใหญ่โตมโหฬาร
ก็ถ้าเหงาก็ไปหาเพื่อน
อ๋อ
เนี่ยถ้ามีเป็น roommate นะไม่ต้องไปหาเดี๋ยวมาให้เอง
ไม่แล้วทำไมถึงแบบชอบอยู่คนเดียว
เป็นคนแบบโลกส่วนตัวสูงครับ
กี่เมตร
ก็ประมาณเมตรกว่าเมตรฝ่า
เฮ้ย
เมตร
เมตรฝ่าก็เท่าหนูเลยนะพี่เมตรกว่า
กว่า
เมตรกว่า เมตรกว่าเออเมตรกว่า แล้วต่อไปจะถามพี่ว่าสเปคของพี่จะเป็นแบบไหนหนุ่มฮอตแบบพี่สเปคยังไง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 นะเฮ้
ก็สเปคเคนนะครับ ส่วนตัวก็ชอบผู้หญิงแบบ
ฮะ
ชอบผู้หญิงแบบ
เฮ้ยตั้งใจ
แบบว่าอวบๆนิดนึง
เอ้ย
อยากชอบเลยค่ะ อันนี้ไม่ใช่อ้วนเพราะเสื้อนะคะอ้วนจริง
ประมาณนี้ครับชอบผู้หญิงแบบตัวเองรักสุขภาพ
เฮ้ยโบก็รักตัวเอง ฉันรักตัวเอง ฉันรักตัวเองคนเดียว ฉันรักคนเดียว ฉันรักตัวเองเฮ้ยแต่ไม่รักตัวเองหมดเลยนะ เหลือเปอร์เซ็นต์ไว้รักพี่เคนด้วย แล้วไงอีกคะมีอีกไหม
อย่า
ขอเป็นแบบเข้ากับเราได้ครับ
โอ้โหเป็นคนสบายๆเลยเนี่ย
โอ้ ใช่ค่ะเข้า
ง่าย
ใจพี่ทุกเรื่องเลย
ใช่ไม่ว่างไม่เป็นไร
แล้วมีเฉพาะเจาะจงแบบผมสั้นจมูกโด่งหรืออะไร
ไม่อะครับคือน่าคือเป็นคนที่ไม่ชอบคนสวยมาก
งั้นเราไม่ได้แล้วล่ะเราสวยมาก
มากโอเคงั้นเทปนี้ดิฉันยอมไม่สวยค่ะ ได้ละพี่เคนว่าอยากจะถามว่าพี่เขาเนี่ย
ครับผม
มีเส้นทางการเดินทางเข้าสู่วงการเดลเดลเดล
ถ่ายแบบ
ไทยเบล
ๆถ่ายแบบถ่าย
ถ่ายแบบ
ใช่ไทย
ดิ
ไม่มันเป็นศัพท์ของฮิปฮอปไทย
แบบ
โอเค
เบล
ยาถ่ายบูถ่ายแบบ
Yeah จะถามว่าพี่เขามีเส้นทางในการเดินทางเข้าสู่วงการบันเทิง
อ่า
อย่างไรแบบเริ่มยังไง
อ่า
ก็ก่อนอื่นก็ต้องย้อนกลับมาสัก2 ปี
อือหือ
เฮ้ยฮ่องกง
ก็ไปที่ฮ่องกงแล้วแบบทีนี้แบบผมก็จะไปเจอเอเจนซี่ที่หนึ่งครับแล้วก็แบบไปเจอที่ฮ่องกงนะแต่เป็นคนไทย
อ้าว
อยู่ดีเขาก็มาชวนผมไปทำงาน
ฮะง่ายอย่างนี้เลย
เอออยู่ใช่ ใช่ครับ
คือพี่เคนไปเที่ยวอยู่ดีๆเขาก็มา
พี่ใช่ครับใช่
เหมือนแมวมองอะไรมา
อ่าฮะประมาณนั้นอะไรอย่างงี้
แล้วงานแรกที่แบบได้เข้าสู่วงการที่ว่าเป็นงานแรกของ
ก็คือถ่ายโฆษณาครับ
โฆษณาอะไรคะ
อ๋อ
AS ครับติดรถไฟฟ้าอะไรพวกนี้ตอนนี้ยังมีอยู่ครับ
อ๋อ
โอ้
ปะเลิกรายการปุ๊บไปรถไฟฟ้าเลยอะ
โอ้ใจเย็น
BTS
เฮ้ย YouTube ก็ได้เพื่อน เพียมีเพื่อนบ้านนอก
อย่างเงี้ยถ้าเกิดสมมติเราสามคนอยากจะแบบเข้าวงการบ้างต้องไปไหนฮ่องกง
เออใช่
ไม่เกี่ยวครับขึ้นอยู่กับโชคชะตาครับเรื่องนี้
ขึ้นอยู่กับหน้าตา
และต่อจากนี้นะคะเราก็อยากจะรู้ว่าเวลาที่พี่เคนเนี่ยอยู่คนเดียว
อ่า
ในห้อง
ครับผม
ที่ไม่มีใคร
โอเค
ชอบทำอะไร
ชอบอ่านหนังสือครับ แต่ไม่ใช่หนังสือเรียนนะ
อ้าวกำลังจะชม
อ้าว
ไม่ใช่เป็นหนังสือพวกนิยายอะไรอย่างเงี้ย
เออ นิยายอะไร
นิยายด้วยหรอเฮ้ย
นี่ตรงนู้นมีหลายเรื่องอยู่ลองหยิบมาก็ได้ครับ
แสดงว่าเป็นหนุ่มโรแมนติก
ทีมงานคะ ขอนิยาย
หยิบไปเลย
เร็วค่ะทีมงาน
เร็ว quickly
ชักช้า โอ
เฮ้ยนิ้วกลม
้ย
ของนิ้วกลม
ใช่ครับ
มีอะไรอีกไหม
นี่ก็นิ้วอันนี้เป็น
เอ้ยนี่ก็นิ้วกลม
อันนี้เป็นชิงชิงครับ
อ๋อชิงชิงที่เป็นแฟนนิ้ว
ฮะ
เขาเรียกใช่ครับเป็นที่เป็นแฟนนิ้วกลม
กลม
ไม่
อ่าอันนี้เคยอ่าน
ขอโทษ
เอ้
ชัวร์
เอ้
เฮ้ยคนนี้เขาเป็น
ย
ย
คนอ่านหนังสือ
งั้นอยู่ด้วยกันได้แล้วค่ะพี่เคน
อ๋อ
อย่า เรารู้ว่านายอ่านนิยายไม่ใช่ โรแมนติกโรแมนติกมันโรแมนติก
ใช่
เฮ้ยแบบโรแมนติกมากเลยอ่ะ
เลยอยากรู้ว่าพี่เคนนะแบบ
เออ
มีเรื่องราวโรแมนติกในชีวิตยังไงบ้างแบบ
ใช่อยากรู้ดูจากเล่มนี้ที่พี่เคนอ่าน
เออใช่
ก็ ถ้าเกิดถามว่าเป็นการกระทำจะไม่ค่อยอะครับ
อ่าฮะ
เคนจะเป็นคนโรแมนติกแต่แบบเก็บไว้แล้วแบบคิดว่าจะทำอะไรแล้วก็แบบทำเล็กๆอะค่อยๆทำมากกว่า จะไม่ทำแบบเซอร์ไพรส์เยอะๆจะไม่ค่อย
อืม คือทำเป็นของขวัญอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
อะไรอย่างนั้นนะครับประมาณนั้น
อุ้ย
อุ้ยแล้วเคยทำอะไรบ้างอะ
ก็ทำเล็กๆน้อยๆครับไม่ได้ไม่เยอะไม่เยอะส่วนใหญ่ชอบให้ดอกไม้มากกว่า
โอ้หนูเป็นคนชอบดอกไม้มากเลยอะ
ใช่ ชอบบางทีอ๋อ
เฮ้ย ชื่อบัว
อ๋อดอกบัว
เป็นดอกไม้
ดอกบัว
เดี๋ยวดอกบัว
ธูปเทียน
โอ้
ว้าว
จัดให้ครบชุดเลยนะคะ
มีอะไรอีกไหมคะนอกจากดอกไม้ยกตัวอย่างได้ไหม
ก็เคยทำเหมือนกับเป็นคัพเค้กอะครับ ให้กับ
โอ้ยผู้ชายทำขนม
โอ้โหใช่เลย
ใช่ใช่เป็นคนชอบทำอาหาร
โอ้ยอาหาร
โอ้ my god
เป็นคนชอบทำอาหารเงี้ยทำพวกบานอฟฟี่พวก trifle อะไรเงี้ยครับ
เฮ้ย
บานอฟฟี่
เราสามคนนี้ก็อยากทำนะแต่ทำไม่เป็น
เอ้ย
เราต้องทำยังไง
เออทำไงวะ
ไม่เป็น
ต้องเข้าคอร์สเรียนไหม
ซื้อกินง่ายกว่า
อ๋อ ไม่มาสอนเลยอุตส่าห์พูดล่อขนาดนี้เลย
ซื้อกิน
แล้ว พี่แขนนะ ชอบมุมไหนในห้องนี้
อ่าฮะ
ชอบมุมไหนในห้องที่แบบชอบที่สุด
แต่เดี๋ยวก่อนขอทายก่อน
เราอยากรู้ขอทายหน่อย
เราจะทายว่าเครื่องออกกำลังกายแน่ๆเลย
เฮ้ย แน่ๆเลยเพราะว่าเป็นคนแบบคนรักอดเลยคนรักอดเลย
Fit and firm
คนลกอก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 
เฮ้ย
ไม่ใช่
ชอบ ขอทายก่อนชอบเตียงแน่ๆเลยน่าจะแบบเวลาเหนื่อยอะไรมาอย่างเงี้ยก็แบบนอนบนเตียงอ่านหนังสือบนเตียงอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
ไม่ใช่
เฮ้ยมุมนี้เห็นว่าชอบทำอาหารเฮ้ย
อ๋อแคบหมูใช่ไหม
มุมทำอาหารตรงนู้น
ใช่ครับใช่ชอบทำ
เย้ ถ้าทายถูกแบบนี้
ไม่มีของขวัญค่ะไม่มี
ไม่มีรางวัลค่ะ
ทำไมถึงชอบอะคะชอบ
เป็นคนก่อนอื่นคือเป็นคนรักสุขภาพใช่ไหมครับ แล้วทีนี้เวลาเรากินอะไรเราก็อยากรู้ว่ามันปรุงจากอะไรมันทำจากอะไร
เฮ้ยลึกซึ้งอ่ะ
ใช่ครับอาหารเช้าเคนนะ
อ่ะ
คือเคนต้องกินแบบเป็นเวลาครับคือกินหกมื้อต่อวัน
ฮะ
ใช่แต่กินแบบเป็นมื้อเล็กๆเล็กๆอะครับ
หกมื้อต่อวัน
ใช่ใช่8 โมง 10 โมงเที่ยงบ่ายสามสี่บ่ายสามแล้วก็5 โมงครับ
คือเว้นทุกๆ2 ชั่วโมง
ใช่ประมาณ
คือทำไมถึงจะต้องเว้นอย่างนี้
เพราะว่าเวลาเรากินทีละนิดร่างกายเราจะดูดซึมแล้วก็แบบย่อยได้หมด
เฮ้ยต่อไปนี้จะกินวันละ28 มื้อ ทีนี้เห็นพี่เคนเขาเป็นหนุ่มรักสุขภาพขนาดนี้ก็อยากจะให้พี่เขาสอนแบบท่าบริหารง่ายๆ
ร่างกาย
ที่แบบ
ถ้าสมมติเป็นคนที่แบบเฮ้ยสะโพกใหญ่อะแบบอยากลดสะโพกอะไรอย่างเงี้ย
อยากลดสะโพก
สำหรับผู้หญิงใช่ไหมหรือว่า ไม่ก็มันก็จะ concept เดียวกันนะ
อ๋อยังไง
สะโพกใหญ่
ใหญ่
พี่แนะนำให้ปั่นจักรยาน ปั่นจักรยานแบบนอนแล้วก็ยกขาขึ้นปั่นกับอากาศจักรยานอากาศ
อ่ะเดี๋ยวพี่สามของหนูทำ
เออ
นอนลงไปเลยครับ
นี่
นอนลงไปเลย
อย่างนั้นก็ได้
นี่ ที่บ้านไม่มีจักรยานเหรอ
เฮ้ยพี่เคนแต่พี่เคนรู้ไหมคะว่า ท่าเนี้ยพี่เคน ทำผิดค่ะ
ที่ถูกอะเป็นไง
ที่ถูกต้องท่า
ท่าลดสะโพกนะคะพี่เคนดูดีๆเข้าใจผิดมาโดยตลอด
ท่าลดสะโพก
เราจะนับ1 2 3และต่อไปนี้คือท่าลดสะโพกนะคะ1 2 3
ว้าว Oh my god มัน
Amazing มาก
ช่างง่ายได้
ใช่ นี่คือท่าที่ถูกต้องสำหรับท่าลดสะโพก
อ้าวเรามาทำพร้อมกัน
1 2 3
สั่นจังเลย สั่นด้วย
นี่คือท่าลดสะโพกต่อไปเป็นท่า ลดแขนกระชับแขนพี่เคนเวลาแบบไปกระชับแขนทำยังไง
ก็ยกดัมเบลเนาะ
อ๋อยกดัมเบล
ใช่ยกเบาๆก็พออะไร
สักขีดนึง
อันนั้นน้อยไปนะ
น้อยไป
ด้วย
โยคะ
ใช่
เพราะเนาะกีฬาเนี้ย
ใช่
โย
เพราะถ้าไม่พอจะโย แต่พอก็โย
โยคะ
พี่เคนแนะนำให้ยกดัมเบล
แต่วิธีของพี่เคนอะยุ่งยาก
ท่าที่พี่เคนทำไปนั้นมันผิดค่ะ ต้องมีอุปกรณ์ให้ยุ่งยาก
ค่ะ
เพียงแค่เรานั้นนับ1 2 3แล้วทำตามดิฉันนะคะ1 2 3
เวลาทำนี่ต้องหน้านิ่งเหรอคะ
มันต้องใช้สมาธิในการลดแขน
พร้อมกัน
ทุกคนค่ะเก็บยอมทำไหมนะ
ได้เลยค่ะ
แขนเก็บ
แขนอยู่ไหน
หน้าต้องมีสมาธินะคะ
1 2 3โอเคค่ะเก่งมากๆเลย
อ๋อเข้าใจแล้ว
สำหรับรายการอื่นเนี่ยเขาอาจจะแบบขอสามคำอะไรเงี้ย
No
แต่รายการเราอ่ะไม่ปกติถูกปะ
Yeah.
เพราะรายการนั้นเอ้ยรายการนี้ เราจะขอก่อนหนึ่งบทค่ะ ทำงาน
ทีมงาน
ภาษาฮิปฮอปอีกแล้ว
ทำงาน
ทำงาน
ใช่
เดินเบล
นี่คือกรที่เราทั้งสามคนนะคะแต่งมาให้กับพี่แคนในวันนี้
เย้
มาวันนี้มาบุกห้องหนุ่มเมนเฮล มาเย้ยวเย้ยวกับพี่เคนสุดแสนเท่ พวกเราต่างสุขสนุกหาและเฮ โอเยเยสุขีเป็นปีไอ เรียนภาษาไทยมาทั้งชีวิตเพื่อการนี้แหละค่ะ
เพื่อการนี้
และเมื่อเราเอาของของเราให้เขาไปแล้วเราอยากจะได้ของเขาแบบ exchange exchange แลกเปลี่ยน
ได้
ใช่แล้ว
สวัสดีพิธีกรทั้งสามสาว และพวกคุณชาวรายการทั้งหลาย
เย้
มาวันนี้มีสาระสนุกมากมาย รักจะตายรายการปุงปุงแช่
จริงๆอยากจะบอกว่าพี่เคนไม่ได้เขียนคำนี้หรอกเราว่านะพี่เคนต้องบอกว่ารักจะตายพิธีกรทั้งสามคนแน่ๆ
ไม่เป็นไรพูดมาเลย
พวกเราไม่เขิน
Yeah เมื่อเรามาบุกห้อง เซเลบริตี้คนนี้แล้วไม่ใช่ธรรมดา
อายายายา อายายา ยา
No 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 not fair
อะไร อ่ะยังไง
เอ้เราก็มีของมาฝากให้พี่เคนกันด้วย
อ่า
อ่า
ทีมงานคะ ของอ่ะ
ไม่ถึง
ของสิ่งนั้นก็คือเห็นว่าพี่เคนเป็นคนรักสุขภาพ
เอ อใช่
fit and firm แล้วก็มี สิ่งของที่เป็น
อุปกรณ์ออกกำลังกาย
อุปกรณ์ออกกำลังกายสิ่งแรกนะคะคือ
ใช่
ดัมเบลค่ะ
ดัมเบลค่ะเมื่อกี้บอกว่าต้องลด
ดัมเบล
ขอบคุณครับ
แขนใช้ดัมเบล
นี่ไม่ใช่น้ำอัดลมนะคะดัมเบล
ข้างในใส่น้ำไว้
ใช่ให้มันหนัก
ให้มันหนัก 1 กิโล
อ๋ออย่างงี้
ต่อไปนะคะคือ
ช่องเลยค่ะ
ครับ
บริหารใบหน้าค่ะ นี่ค่ะ
คือว่านี่นะคะจะเป็นแบบว่าให้ทุกคนเคี้ยวนะคะแบบ เคี้ยว
บริหารกาม
ขอบคุณ
ต่อไปนะคะเมื่อคุณเสียเหงื่อไปมากพอแล้วเราก็ต้องเสริมสร้างไอโอดี
ดินค่ะ
นเอาไปเลยค่ะ1ถุงเย้
เสริมสร้างกันเข้าไป
ขอบคุณครับ
ขอให้พี่เคนเลยค่ะ
และทั้งหมดนี้นะคะพวกเราขอมอบให้กับพี่เคนแต่เพียงผู้เดียว
เย้
เพนยา
ในวันนี้เราก็ได้รู้จักกับพี่เคนไปกันมากขึ้นแล้ว ต่อไปก็ขอให้ทุกคนติดตามผลงานของพี่เคนด้วยเย้
พี่เคน เย้
และสำหรับเทปหน้านั้นเราจะไปล้วงแคะแกะเกากับเซเลบริตี้คนไหนก็ติดตามกันได้นะคะ
กับรายการปุ่งปุ่งแชทและช่วงเดอะรูมสำหรับวันนี้พวกเราทั้ง4คนขอลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
ง่วงแล้วนอนดีกว่านอนเลย
ปิดไฟดิ
ไฟอยู่ไหน
ปิดไฟสิ
โอ้ยไม่ได้เรื่องเลย
อ่ะเราก็ไปนอนกันดีกว่า
โอ้เมื่อกี้ลืมแนะนำตัวไป girl yeah
คิ้วกระตุกกระตุก
อาร์ตอะไรครับ
ช่วงต่อไปพบกับ
พบกับดร.อุตสาช่วงอุตสามีสาระ
เย่เย่ ไม่สนิทอย่าเล่น
ผมไม่ใช่คนตลกไม่สนิทอย่าเล่น
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการปงปงแชทในช่วงอุตสาห์มีสาระกับผมไอ้ดองและดรอุตสาห์วันนี้เรามาในธีมฮิปฮอปฮิปฮอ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 ป แน่แน่จังเลยครับดร
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการปุงปุงแชทในช่วงอุตสาหมีสาระกับผมอุตสาและไอ้ตองวันนี้เรามาในธีมฮิปฮอปนะครับผมสำหรับวันนี้ความรู้ที่เราจะมอบให้คุณก็คือความรู้เกี่ยวกับดนตรีฮิปฮอปและวัฒนธรรมฮิปฮอปนะครับผม
เหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยครับสำหรับวัฒนธรรมฮิปฮอปนะครับผมเกิดขึ้นมาในประเทศสหรัฐอเมริกาในช่วงยุคปี 1970 เกิดขึ้นโดยกลุ่มคนชาวแอฟริกันอเมริกันที่หลงไหลในเสียงดนตรีร่วมกันขึ้นมาตอนแรกเพลงฮิปฮอปนะครับผมจะถูกเปิดในปาร์ตี้ที่เรียกว่าปาร์ตี้ข้างถนนซึ่งผิดกฎหมายแต่ว่าเขาก็ทำกัน
ผิดกฎหมายยังไงครับ
มันสร้างความรบกวนผู้อื่นครับผมและการที่เราจะเกิดวัฒนธรรมฮิปฮอปขึ้นมาได้จะประกอบด้วย 5 ปัจจัยด้วยกัน 1 คือกราฟฟิตี้
กราฟฟิตี้
คือการที่เราวาดกำแพงวาดผนังเพื่อเชื้อเชิญคนมาปาร์ตี้นั่นเองครับ 2 คือการเปิดเพลงฮิปฮอปเพลงแดนซ์โจโจทั้งหลายเป็นการประชันกันระหว่างปัจจัยที่ 3 นั่นก็คือ B-Boy นั่นเองนะครับผมส่วนปัจจัยที่ 4 คือ MC หรือ Master of Ceremony ซึ่งเป็นคนที่จะคอยแรปตลอดปาร์ตี้เพื่อความสนุกครับส่วน element ที่ 5 นะครับผมปัจจัยที่ 5 เพิ่งเกิดขึ้นมาหมาดๆนั่นคือการ beatbox ให้แรปเปอร์ได้แรปประชันกันนั่นเองครับผม
ด็อกเตอร์โชว์หน่อยครับ
เอาหน่อยเว้ย หลายคนอาจจะคิดว่าวัฒนธรรมฮิปฮอปนะครับผมเป็นเรื่องของผู้ชายเท่านั้นแต่ตอนนี้วัฒนธรรมฮิปฮอปทั้งหมดได้เข้าไปสู่วงสังคมของผู้หญิงแล้วครับผมแน่นอนครับว่ารายการของเราก็มีตัวอย่างมาให้รับชมกันด้วยครับผม
This one is for the boys with the booming system. Top down AC with the coolest system. When he come up in the club, he be blazing up. Got stacks on deck like he's saving up. Yes, I did, yes, I did. Somebody please tell him who the F I is. I am Nicki Minaj, I max them dudes up. Back coops up and chuck the deuce up.
นอกจากนี้เราก็ยังมีตัวอย่างการเต้นในสไตล์ฮิปฮอปมาด้วยนะครับผมความหมายของคำว่าฮิปฮอปนะครับผมฮิปแปลว่าเอวหรือสะโพกฮอปแปลว่าการกระโดดการกระเด้ง และนี่คือตัวอย่างการเต้นในสไตล์ ฮิปฮอปครับผม ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับผมเต้นตามได้จัดมาเลยครับผมถ้าพร้อมแล้ว one two three four hip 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 hop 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 hip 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 hop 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 hop.
ชี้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 
สำหรับวันนี้รายการปุงแชทของเราในช่วงอุตสาหมิสาระต้องขอลาไปก่อน หวังว่าทุกท่านจะไปนอน พักผ่อนกันให้สบาย วันนี้ผมดรอุตสาห์และลูกน้องของผมไอ้ดองต้องขอบอกลาไปก่อน ราตรีสวัสดิ์ครับ
อาทิตย์ครับ
ไว้เปล่าเบเบ้
เย่ บอกว่า ชี้นิ้วมาบอกว่า ไม่เลิกจนกว่าจะ บอกว่า ชี้นิ้วมาบอกว่า เย่
ช่วงต่อไป
ไปพบกับ
ช่วง
เซให้
สไตล์
ลอยกระทงสงกรานต์เทศกาลปีใหม่ พิธีไหลเรือไฟไหว้สาเชียงรายเซิงบั้งไฟอีสาน งานสะพระภาคใต้ แห่เจ้าแม่ลุยไฟ เมืองใต้ปัตตานีเถิดเทิงอยุธยา แห่ภาพสมุทรเจดีย์วิ่งควายชลบุรี กินเจเมืองภูเก็ตบิ๊กซีดาวคะนอง อยุธยาเมืองเก่า อุทยานเขาใหญ่ ดอยสุเทพเชียงใหม่ อุโมงค์ใหญ่เบตงเยอะล่ะสวนนกไซนาชายหาดพัทยา แหลมสมิหลาสวนสัตว์สามพรานปราสาทเขาพนมรุ้ง ทุ่งทานตะวัน How are you? Welcome to Thailand. Lady and gentleman, Lady and gentleman, How do you do? I am very glad, I happy to see you. Welcome, welcome to you. What can I do for you? Welcome to Thailand, welcome to Thailand.
เฮ้ยสาวสาวสาว
โอ๊ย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  โอทนิยา สวัสดีครับ ผมโอทนิยะ ผมจะมาจัดรายการที่ปุ่งปุงแชท นี่รายการเสียหายบายฮะภายใน1 อาทิตย์วิวต้อง1,000 และนี่อะไร ขนหน้าอกโกนมันแล้ว มันก็ยาวออกมาทำไมมันถึงเปลี่ยนสี ผมย่อมันเอง
ค่ะก็ อาทิตย์เนี้ยนะคะ ก็มีเรื่องเล่ามาบอกอะซึ่งมันแบบ คืออารมณ์เสียมากๆแล้วคือเข้าใจใช่ปะคะเวลาอารมณ์เสียมาเราก็ต้องแบบว่า อะไรอย่างเงี้ยให้มันแบบเหมือนกับว่าถ่ายเทไปที่หนึ่งเหมือนเมื่อวันก่อนนะคะคือน้องจะไปขึ้นรถเมล์อะไรเงี้ยแล้วน้องเผลอเดินไปชนแบบชนคนอื่นเข้าโดยที่ไม่ได้ตั้งใจแล้วเขาเห็นมันก็เฮ้ยเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ย
ก็ตกใจอะค่ะก็คือแบบว่าทำไมเขาคิดว่าหนูแบบเป็นผู้ชายอย่างเงี้ยเขาหันมาแล้วเขาต่อยหนูอย่างเงี้ยค่ะหนูก็แบบเฮ้ยแบบ
ก็เนี่ยค่ะก็เลยแบบเป็นบทเรียนของวันนี้ซึ่งจะมันบอกกล่าวว่าเออเนี่ยการแต่งตัวแบบเนี้ยมันคือแรปเปอร์แรปเปอร์ก็คือการที่เราชอบเพลงของแรปเปอร์แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคอนซีลเลอร์เนี่ยกลบสิว
แต่ถ้าเกิดว่า primer เนี่ยก็ก่อนแต่งหน้า Future เนี่ยก็เดินห้าง Major ข้างๆกัน แล้ว Power Ranger โอ๊ยงงค่ะ brother sister งงไปหมด
หรือว่าจะแดนเซอร์ หรือจัสตินบีเบอร์ Baby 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 หรือว่าจะแรปเตอร์
ไม่เอานะเกรงใจไม่ดีหรอกเกรงใจไม่เอานะเกรงใจไม่ดีหรอกเกรงใจ
แรปเปอร์คือแรปเปอร์อะค่ะ
ขอสัมผัสได้ไหมจ๊ะ
อย่ามาทะลึ่งเลย ใจเย็นๆไม่ได้บอกว่าไม่แต่บอกว่าเดี๋ยวก่อน
จบกันแล้วกับรายการนี้
กับเกมฮิปฮอป ยังไงก็อย่าลืมติดตามกับเทปต่อไปกับรายการของเรารายการปุงปุงแชร์ รายการแสบแสบซ่า
ที่จะมาอ้าปากอยู่
ยังไงก็ขอตัวไปเต้นในคลับก่อนนะครับ
In the club
Down on the floor.
You know man.
Yeah.